พูดคุยเหรียญละ7นะครับในรอบนี้ถ้าถามผมนะผมแนะนำก็คือมีเหรียญเดียวเลยแต่เอามา2เหรียญก็ได้เพราะว่าเราสามารถทำโยกได้2เซตนะครับนั่นเองนะถ้าเป็นไปได้เอา2อันนะครับแล้วส่วนอันเนี้ยก็ใช้ได้เช่นเดียวกันซึ่งเอาไปเข้าคู่กับพวกเหรียญเซตแนวถึกของสายโล่นั่นเองนะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเน้นย่น skill 1กับ2ไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับก็หลักๆมีแค่เหรียญนี้เหรียญเดียวเลยส่วนเอาไปใส่ยังไงใส่แบบไหนโอเคเดี๋ยวเราจะพามาดูเนาะ ก็คือในส่วนของเหรียญตรงนี้ ไคโด มาที่ไคโดตรงนี้ทีเนี้ยที่เราจะเปลี่ยนก็คือเอาไคโดวิ่งออกแล้วก็เอาไคโดคิงเอาคิงอีเวนต์มาใส่นั่นเองนะส่วนเซตนี้ใส่กับตัวอะไรได้บ้างผมก็จะบอกว่าไอโบล่าสุดก็เล่นได้นะครับหรืออุ้ยเยอะอะเยอะเลยอะเพราะว่ามันย่น skill 1ตรงเนี้ย2เหรียญแปลว่าโดนตี1ทีแม่งย่นมา4เลยยังไงแม่งก็ดีครับอันนี้คือเป็นเหรียญที่ดีเนาะส่วนถามว่าแลกวันไหนคุ้มที่สุด ก็น่าจะวันพฤหัสวันศุกร์โดยเฉลี่ยประมาณนี้ก็เดี๋ยวค่อยแลกกันอีกทีนะครับส่วนเหรียญอันนี้คือเซตแรกอันนี้คือเซตแรกนะส่วนอีกเซตหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆก็จริงๆมันเป็นเซตเดียวนี่แหละแต่ว่าเราทำยังไงดีอะทำเป็นอีกเซตหนึ่งขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวนะผมบอกให้อย่างนี้ อันนี้คือเซตแรกอันนี้คือเป็น King Event นะขอออกจะได้ไม่งงนะ ไคโด King Event นะครับส่วนอันเนี้ย เลือกเลยจะเอาเป็นแบ็กมาเรียก็ได้เอาเป็นควีนก็ได้อีกก็ได้อีกนะดังนั้นเนี่ยอันนี้คือ2เหรียญหลักส่วนอันเนี้ยปล่อยฟรีหรือจะเอาเป็นไคโดตัวนี้ก็ได้หรือจะเอาเป็นไคโดอีเวนต์ถ้ามีนะไคโดอีเวนต์อันเนี้ยก็ได้แต่น่าจะมาปีหน้าเนาะหรือว่าจะเอาเป็นในส่วนของแบ็กมาเรียได้หมดเลยได้หมดเลยตัวไหนก็ได้ที่เหลือไปเลือกเอาเองเลยไม่มีปัญหานะครับในส่วนนี้เนาะก็จริงๆอ่ะมันหลักๆคือไอ้2เหรียญนี้แหละไคโดกับคิงอีเวนต์เพราะว่ามันย่น skill 1ได้ดีมากๆและใส่ได้กับแทบทุกตัวเลยส่วนถ้าคุณเป็นวิ่งคุณแค่เปลี่ยนตรงเนี้ยเป็นไคโดวิ่งเห็นนะดังนั้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนกันจริงๆอ่ะแค่เหรียญหลังผมเลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้แลกมาก่อน2เหรียญแล้วเดี๋ยวอีกเหรียญนึงเนี่ยคุณจะเอาเข้าคู่ไหนคุณก็ค่อยเลือกแต่ปกติที่เราจะเล่นเนี่ยก็คือ1มันจริงๆมันเล่นได้หมดเลยนะจะเป็นหมัดโล่วิ่ง จะแลกมา3อันเลยก็ได้เผื่อบางคนอาจจะแบบใส่ออฟแนวแบบออกตัวเป็นหมัดอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปเลือกดูแล้วกันนะแต่ว่าเหรียญดีไหมก็ควรแลกอ่ะ <laughs> อันนี้ต้องมียังไงก็ต้องมีอย่าพลาดแล้วกันเด้อ